แตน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 คุณเอ
ตัวแล้วค่ะ
คุณเอเอาเลย เร็วเร็ว
ด่าเลยเร็วไม่เอา
เร็ว
FC ซื้อให้
ไม่ใช่
ฉันบอกแล้วว่าอย่าเอาลูกโป่งเอายาตุ๊กตามาอีก
มันไร้สาระมากเลย
เอาแม่ความฝันของเด็กน้อย
บ่งามกับบองาม
หลาย
ตุ๊กตาหนูเอากลับบ้านหมดแล้วค่ะ
งามกับบองาม
เออ
งามค่ะ
วันนี้วันเมื่อวานขาดงานไงเมื่อวานทะเลถลายไปหนึ่งวัน ไม่ได้มีคลิปลงช่องเลย
ทำไมอ่ะไม่ใช่ เอาดีๆไปไหนมา
เอาง่ายๆเนาะตรงๆเนาะไปดื่มกับ เพื่อนไม่ได้เจอกันนาน แต่ว่าไม่ได้เมานะแบบแต่ว่าคุยกันแบบคุยกันนาน
อ๋อ เออ เพลีย ไม่ได้พักผ่อน
ใช่ก็เลยพักผ่อน แต่ทำงานได้ปกตินะเมื่อวานไม่
อืม
ได้บกพร่องเรื่องงานนะ อันนี้ปกติทำงานได้แต่ว่าอันนี้ก็เลยใช่วันนี้มาถ่ายคลิปปกติแล้วนะครับ
อืมใช่ทำงานปกติแต่ไม่ได้ถ่ายคลิป แต่แล้วถ่ายให้ไหม ถ่าย
วันนี้ติดธุระกับหมู่ครับ ผมบ่ได้พ้อกัน20กว่าปี ก็เลยนั่งเล่นน้ำกันนะครับ
เพื่อนอยู่ที่อิตาลีฝากมาบอกว่าให้ถ่ายรูปฮักแพงมาให้หน่อย
อ๋อ
เห็นบ่ล่ะแม่ เห็นไฟบ่แม่คือมาหันมาจังซี่ให้กล้องมาจังซี่ไหม
เห็นบ่ลูก ได้ไหม
เออ
ดึงเลยได้ไหม
เออเออมาถ่ายจังซี่เออนั่นล่ะนั่นเห็นบ่จุดชัดนั่นแหละนั่นแหละถ่ายเลย
สู้ๆจ้า
บอกขึ้นไปเบิ่งคลิปช่องอังเปาก็ได้ครับ
จ้า
เห็น
เก่งคักหนูน้อย
ย่างเขามาเลยเนาะ
มาตั้งแต่ออกไป ตั้งแต่ออกไปปั๊บโป่งแล้วจ้ะ
ใช่
นี่
วันนี้มารายงานตัวแล้วนะครับ
ตาเลยมา
เพราะว่า กินไปเข่า
เอา ถ้าส่งรูปให้เธอมันยังไม่ได้เลยเหรอ
แม่เน็ตมันช้า
ไอ ส่งรูปให้คุยเองยังไง
ส่งให้แล้วค่ะ
โอเค
โอ้ยขอโทษให้กิน
ครูเอบอกหนูว่าไงคะรู้ไหมครูเอบอกว่า
ว่า
เออกินแล้วกินแจ่วห่อนแล้ว
ลงแต่เจ้าของสวยเนาะ
<laughs> เดี๋ยวพี่ลงเพจพี่ รูปตลกตลก
วันนี้สัญญาณไม่ดีเลย
แม่หนาวอ่ะ
วันนี้สัญญาณไม่ได้เลย
ตลกตลกวันนี้
แม่ร้อน
วันนี้มี FC เอาไส้กรอกมาให้ฝากพี่ไอซ์มาให้นะครับนี่ขอบคุณ FC หน้าห้านมากนะครับ
อุ้ยวันนี้ มี FC เพื่อนอันเพื่อนโอนตังมาให้พี่ไอ500กับพี่แบงค์ค่าดูแลน้องเพื่อนว่า
อ่าฮะ
เออ
ได้แล้วไปเฮียตัวนี้3 หาร 3เด้อ
เพื่อนให้แต่หารสามยังตะข่อยเป็นเจ้าของบัญชีข่อยยังไม่ได้จักบาท
หารสี่หารสี่
ฉันจะไม่ได้เลย
บ่ครบดินี่เออ
ฉันจะไม่ได้เลย
สี่
นี่แหละเขาเรียกว่ามันไม่ครบไง
หารห้า เออ
ต้องเอาให้ครบด้วย
แมน
เขาบอกว่าหารก็ได้
ค่ะ
ก็สั่น 1,000เอาคนละ100โอเคจบ
คนละ 60 บาทก็ดี
แมนค่ะต้องได้กันทุกคนนะคะผู้อยู่เบื้องหลัง
แมนตอนไหนกันทุกคนมัน
เอ
น้อย
ขาดตรง
อ
ที่อย่างไร
อันนี้
เป็น
จ้า
เบาหยอก
ไงบ้างวันนี้ได้กลับบ้าน
เบาหยอกเบาหยอก
เต็มอิ่มไหม
สัมภาษณ์แม่เหรอ
ใช่
สัมภาษณ์แม
แม่บอกอีหลีต้องได้กันทุกคนด้วยค่ะนี่
่ เออหาร กลับบ้านก็สนุกก็ไปทำสวนไงก็ไปปลูกผักปลูกอะไรไง
อ๋อเพิ่นก็ เพิ่นมีกำลังมีให้แค่นี้กันนั่นแหละก็ตาม
ขอบคุณมากค่ะคนละ50 บาท20 บาทก็ดีนะพี่น้องเด้อ
เอาก็สั่นก็ไปซื้อน้ำโค้กปั่นกันแล้วสั่นคนละขวด
เออ
แม่แหม่เป็นไงบ้างวันนี้กลับบ้านเหนื่อยแม่แหม่ว่าเหนื่อยยิ่งกว่าเดิมไม่มีใครทำความสะอาดบ้าน
อร่อยมากเลยอ่ะ
ตอนเล่นตุนพ่อใหญ่แล้วค่ะพ่อใหญ่เฮ็ดไว้ค่ะ
น้ำแบบ
<laughs>
พ่อใหญ่ทำความสะอาดไว้ค่ะ
ขอบคุณนะคะฝากมาเท่าไรก็ดีหลาย FC ไอเป่า
ต้มไก่อร่อยมาก ต้มไก่ส้มตำ
ต้มไก่ส้มตำ
ไปถ่ายคลิปฝรั่งยังบ่อันอาบท่านไหนอยู่
อุ้ย
มาแบบ
ป้าหรืออะไรนะข้างบ้านอ่ะ
ดีน่ะ
ข้างบ้านอ่ะ
ไม่ไงค่ะยาย
ยาย
ยาย
แม่ 31ชั่วโมงหนูโหลดมา
ร้องเพลงเพราะนะหมอลำอ่ะ ร้องเพราะมาก
เนี่ย
ไปแล้ว
เดี๋ยวเอาคลิปให้ดู
31 ชั่วโมงแม่
เอาโทรศัพท์แม่หน่อยแม่จะโทรตามนีน่ามา
เราจะได้กินไหมเนี่ย
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวผมเอาคลิป
ออดิชั่น
ให้ดูหลังคลิปนี้เนาะ
แม่โทรเรียกนีน่าพี่ออน
นะครับ
พี่นีน่ามาออดิชั่นเพราะวันนี้คนมาออดิ
เป็น
ทำไงวะ
ชั่นเยอะเลย
เหรอ
นี่เรียกเป็นไวๆ
ใช่ใช่ใช่ คนนั้นคือยายเป็นน้องของ
ยายมาออดิชั่นเหรอ
น้องของยายหนูค่ะ
ไม่
ยายมาออดิชั่นเหรอ
น้องของยายฮักแพง
ยายมาออดิชั่นเหรอ
ขนาดเราส่งรูป
ไม่ใช่ค่ะ
แกร้องหมอลำให้ฟัง
ให้แกมาออดิชั่นเลย
แกบอกว่าจะเอาแมงอะไรนะกุจีอ่ะเขาแมงอะไรนะ
ตายแล้ว
มึงก็จีหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะพี่สนกินหมดเลยในรถค่ะ
แล้วขออนุญาต
เออเอา
ยางไวไฟ
จะเอาแมงกุจีมาฝากตอนนั้น
ให้ยายมาออดิชั่นเลย
กลับพอดีไง
ไม่เอา
ยังไม่ได้ทอด
นี่นีน่ามานีน่าต่อสาย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินวันหลัง
คนดูต่อสายนีน่ามาออดิชั่นกับพ่อเปาเร็วๆมันจะมาอยู่แล้วล่ะน้องจะมา
น้องมาไปค่ะ
ไอ้
เดี๋ยวน้องจะ
นี่หนาไปไทยแล้วเด้
เออ
ให้พี่มาวันนี้เลย
กลับมาทันแล้วอยู่
เดี๋ยว
เอาลองใช้แบบ
พี่ลีน่าแล้วจักปีค่ะแม่
ตูมูก็ไม่ได้ต่างกันจ้า
17
17
กูส่งรูปให้เธอได้ไหมได้ปะ
เอาสั้นหนูบอกค่ะ
ดีน่า 17 ปีสวยมาก
คุยใช้สัญญาณอะไร คุยใช้สัญญาณอะไร
เปิดกล้องให้พ่อเปาดูหน่อยเป็นลูกสาวพ่อเปาให้แม่ดู
ทูมูฟหรืออะไร
ผู้ใด
นี่นา
ไม่ได้เลยเหรอ
สัมผัสกันเรียบร้อยแล้ว
เออแม่รู้อยู่ว่ามันมีแต่คนไล่สดไล่เสือมาหนูมาออดิชั่นแม่มาออดิชั่นมื้อนี้
อืม
จะส่งรูปให้เธอได้ไหม
อุ๊ยเน็ตข่อยบ่ตีงเลยเด้อว่าต้องไปหาหมองโหลดคลิป
มาออดิชั่นมื้อนี้เดี๋ยวนี้ มาเด้อมาออดิชั่นเด้อวันนี้เขามีคนมาออดิชั่นเยอะแยะเลย
เอื้อนไผดีนะ
เนี่ยฉันส่งไปสองรอบ
เออนี่นา
นี่น่าใช่อีก
ไอ้นี่นาเดียวนั่นล่ะ
ตามแม่นเดียวมันยังอยู่หันเด็
มันแมนอยู่
แม่นนี่น่าแม่เยอรมันบ่
นี่อย่างอีกมันมาจะใส่นี่มันโตมันเลยโมแมนเด้
คุณแม่
มัน
สวัสดีค่ะ
นี่เอ้า
ใส่เสือ
นั่นอันนี้มาแล้วหมดเหรอ
ใส่แต่ยังว่าเขาทายกันแล้ว
เอ้า ก็บอกตาเวนแต่ไปหาพี่นีน่าเนี่ย
ไม่ใช่กันก็ได้เขาทายกันลงเรียบร้อยแล้วนี่นะ
เอ้าหนูมาออดละบอกหนูก็มาหาแม
ว่าเจ้าน่ากระเตะใส่กอกข่อย
่
อืม
หนูตามหาแม่ไม่เจอเรื่องไงหนูทำไมไม่ถามคน
แม่แกล้งสลวนแล้วตอนเนี้ย
พ่อเปาทำไมไวกว่าเราล่ะพ่อเปา
อืม อ่ะเดี๋ยวเราคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเราพอดีผมไปถ่ายคลิป ยายของฮักแพงนะเป็นน้องสาวของยายฮักแพง
ว่าเห็นว่า กับตั้งมันตั้งร้านก็ตัว
เป็นหมอรำเก่าร้องเพราะมากๆร้องเพราะมากๆนะครับอายุประมาณกี่ปียายข้างบ้าน
ไม่ได้ตั้งอีกรอบ
อายุประมาณเท่าไหร่
50 60แล้วค่ะ50เท่าไหร่57
50กว่าแกบอกว่าแกจะมาอยากจะมาสมัครเป็นตลกแกบอกอย่างเงี้ย <laughs> ก็ลองให้มาลองดิชั่นลองให้ทุกคนดูนะว่า ยายเสียงเป็นยังไงเนี่ยผมฟังแล้วแบบโอ้โหสุดยอดเลย นะครับ ฮักแพงบอกว่านี่หมอลำเก่าก็คือหมู่บ้านฮักแพง หมู่บ้านโนนแพงเป็นเคยมีคณะหมอลำ
อีก
นะครับ
ขึ้นไปอีก
เคยมีคณะหมอลำแล้วก็
ฝั่งนู้นอ่ะ ใช่
ในหมู่บ้านก็มีศิลปินหมอลำหลายๆคนแล้วก็ยายของฮักแพงด้วยก็เป็นหมอลำเก่านะครับ
แม่อย่าดูไอ้ขอบอันนี้เป็นหลักสี่อย่าดูขอบซองแม่ต้องดูขอบเงิน
นี่
อันนี้ใช่ไหมคะ
แมนบอได้อันนั้นก็บอได้คือกันอันที่สองอ่ะ
จังสิบอกค่ะต้องลงไม่อีกเนี่ย
อืม
หรือจังไหน หนูเบิ่งแม่งร้อยว่าเป็นไหมค่ะ
ไม่ใช่
ฮะ
จะแบงค์น้อยแบงค์อะไรมันก็เหมือนกันถ้าแม่
แม่นมาจ้ะ
เดี๋ยวให้แม่หน่อยทำพวงมาลัยก่อนเนาะ
ไม่ต้องดูองศาอันเนี้ยเนี่ยห่างมากเลยเนี่ย
อ๋อ
แม่ดูว่า
เทคนิคการทำพวงมาลัยนะคนอ่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะฮะแล้วท้ายคลิปเนาะ
แม่จะเอาอันเนี้ยขอบเนี้ยชนกับอะไรชนกับเลขอะไรยังไง
มาดูยายฮักแพงนะครับร้องหมอลำกันนะครับสวัสดีคร
แล้วตรงเนี้ยชนกับมันมีกี่ขีดสองขีดก็ต้องดูให้มันได้สองขีดัเท่ากันอะไรอย่างเงี้ย
บ
แล้วก็ทอด
นี่อะไรครับแมงอีนูน
เขาเอิ้นอย่างแพง
แมงอีนูนปะ
จีนูนค่ะจีนูน
จีนูนอันนี้อะไรหมอลำเก่าเหรอ
เนียนค่ะอันนี้
แม่นักร้องเก่า
ไหนไหนสักขอสักก้อนหน่อยแม่
โอ้
เอาเลยไม่ไง
<laughs> เอาก่อนได้ละ
เอาแล้ว <laughs>
เอาเดี๋ยวไปจากอายได้ไหม สายฝนทำใบมีพี่ท้องมีพึ่งหวนโพ ดอกสโนมันกำลังสิปงแยมจังเห็นหน้าผู้บ่าวคืน ละนางลงหยุดสะอื่น ละนางลงหยุดสะอื่นนึกว่าพี่มาคนเดียว ใส่จุดเขียวเดินตามหลังของแม่นเมียพี่มาพร้อม น้องแห่งตอมทวี กุม
ว้าวอยู่คณะไหนมาก่อนครับเนี่ย
ไม่ได้อยู่คณะใดละก็ร้องน้ำบ้านน้ำ
อ๋อที่เป็นหมอลำหมู่บ้าน
จ้าครับ ก็มีน้องชายผู้หนึ่งพรน้อยพรชัยน้อยนกเขาขันตระกูลนี่เป็น
อ๋อ หมอลำ
หมอลำแมนมัก
อันนี้เป็นญาติ
จ้าเป็นลูกพี่สาวเป็นยายของคนนี้เป็นน้องแม่เขาเป็นน้องยาย
อ๋อก็เป็นเชื้อสายหมอลำ
แม่นพี่น้องกัน
อ้าวฮักแพงก็มีเชื้อสายหมอลำกับยายกับ
เดี๋ยวแต่เพิ่นขาดอัน ตัวตลกหรืออันจะมาตั้งหมอลำแต่เพิ่นขาดตกกงหรืออย่างจังมาเอาย้ายไปย้ายได้เด้
อ่า
ย้ายบ่อายร้องเพลงก็ได้
อ่า
ร้องเพลงนี่ยำเวทีบุญนี่อย่างนี้ก็สิไปตลอดเลยล่ะกินตลา
อ๋อ นี่แม่เอาแมง
นี่พ่อนะ จ้าจ้าแม่จะทอดให้
มาฝากเดี๋ยวเอาไปฝากให้ตอนเย็นเนาะ
จ้า
เดี๋ยวผมจะไปงานก่อน
จ้าเดี๋ยวเข้าไปจะทอดให้ไปกินนะลูกนะ
เนาะ ได้ครับขอบคุณมากครับ เอาไปฝากพี่ด้วยนะจ๊ะไปละ เดี๋ยวเอาไปฝากพี่เดี๋ยวเอาคลิปไปต่อ
พลาดค่ะโอเคค่ะ
เดี๋ยวคลิปตอนเอาแมงนูนไปต่อกับคลิปนี้เนาะโอเคบ๊ายบาย